สวัสดีครับ ผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน และนี่คือคลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ วันนี้คำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิตที่จะนำมาเล่านำมาแบ่งปันนั่นก็คือ ช่วงเวลาที่ไม่ใช่ จะทำอะไรใจต้องนิ่ง ทุกท่านครับ เขาบอกว่าความผิดหวังไม่ใช่จุดจบของชีวิต มีคนหลายคนครับเจอความผิดหวังถึงขั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะจบชีวิตลงก็มีนะฮะ ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด แต่ในขณะเดียวกันหากเลือกที่จะก้าวเดินต่อไปได้แล้วก็เราควรจะมาบริหารเรื่องของความคิดกันครับ เขาบอกการไม่สมหวังมันคือบันไดที่ทำให้ชีวิตสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้น ความผิดหวังสอนให้เราได้รู้จักการรอคอย มนุษย์เมื่อมีความสงบ สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเนี่ยกำลังจะเข้ามาครับ มันเป็นการฝึกบริหารจิตใจทำไมคำว่าช่วงเวลาที่ไม่ใช่จะทำอะไรใจต้องนิ่งก็เพราะว่าผู้ที่สงบนิ่ง ผู้ที่ฝึกบริหารจิตใจ ผู้ที่ยอมรับกับสิ่งที่ไม่สมหวังแล้วบอกกับตัวเองว่าให้ใจเย็นจงสงบ สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังจะปรากฏและเดินทางเข้ามา ดังนั้นครับขอย้ำว่าทุกการผิดหวังของชีวิตหาใช่จุดจบของชีวิตไม่ แต่ความผิดหวังเหล่านั้นกลับเป็นครูเป็นโค้ชเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ มนุษย์ที่พบกับความผิดหวังมากมายก่ายกองท้ายที่สุดในวันที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะมีเรื่องเล่ามากมาย เหมือนคำกล่าวที่บอกว่า ผู้ที่ประสบความสำเร็จไม่มีไม่มีคำอธิบาย แต่ผู้ที่ล้มเหลวอุดมไปด้วยข้ออ้างและเหตุผลฉะนั้นครับการดำเนินชีวิตหากไม่สมหวังไม่เป็นไรเพราะนี่คือขั้นบันไดที่ทำให้เราโตนะครับเราต้องฝึกที่จะรอคอยเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะปรากฏแล้วนะฮะดังนั้นครับก้าวเดินต่อไปเหมือนที่เขาบอกว่าความสำเร็จเลยโค้งแห่งความล้มเหลวมาเพียงนิดเดียว ความไม่สมหวังคืออาภรณ์อันงดงามของความสำเร็จอยากประสบความสำเร็จสักหนึ่งครั้งจงเพิ่มความล้มเหลวให้เป็นสองครั้งฉะนั้นครับการดำเนินชีวิตใช่ว่าจะเป็นได้ดั่งใจเราคิดทุกช่วงตอนไม่ดังนั้นช่วงเวลาที่ไม่ใช่จะทำอะไรใจต้องนิ่งนะฮะแล้วเราก็คบหากับผู้คนที่มีคุณภาพคบคนดีนะครับคบคนดีคิดดีพูดดีทำดีคบคนดีไปในสถานที่ดีชีวิตย่อมได้ดีฉะนั้นครับช่วงเวลาเราไม่สามารถหยุดรั้งเขาเอาไว้ได้ฉะนั้นเมื่อมันไม่ใช่ก็อยู่นิ่งๆทำจิตใจให้สงบแล้วปล่อยให้มันผ่านไปนะครับเดี๋ยวก็จะมีสิ่งใหม่ๆปรากฏแล้วบังเกิดขึ้นได้ สิ่งดีๆในชีวิตมาจากความคิดที่เรากำหนด วันนี้ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ